ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ไต้หวันได้ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็น สองหมื่นหกพันสี่ร้อย เหรียญไต้หวัน ส่วนค่าจ้างขั้นต่ำรายชั่วโมงปรับเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญไต้หวัน คาดว่าจะมีผู้ได้รับอานิสงส์ประมาณ สองจุดสามสอง ล้านคน ขณะเดียวกันเพื่อลดภาระของพ่อแม่ผู้ปกครอง ในปีนี้ไต้หวันเริ่มใช้มาตรการใหม่ แจกเงินอุดหนุนเลี้ยงดูบุตรให้แก่ทุกครอบครัวที่เลี้ยงดูเด็ก ศูนย์ถึงสอง ปีโดยไม่ยกเว้น จากเดิมยกเว้นครอบครัวที่มีรายได้สูง ส่วนเงินอุดหนุนค่าเล่าเรียนเด็กอายุ ห้า ปี ก็ได้ยกเลิกเงื่อนไขต้องเข้าเรียนถึงจะได้รับเงินดังกล่าว โดยหวังว่าจะช่วยกระตุ้นอัตราการเกิดในไต้หวันให้เพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้เพื่อให้ประชาชนจ่ายภาษีน้อยลง ปีใหม่นี้กระทรวงการคลังเริ่มใช้มาตรการใหม่ ค่าครองชีพพื้นฐานจากเดิม หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน เหรียญไต้หวัน ขณะเดียวกันปรับเพิ่มอัตราการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ยกเว้นภาษีจาก แปดหมื่นแปดพัน เหรียญไต้หวัน เพิ่มเป็น เก้าหมื่นสองพัน เหรียญไต้หวัน ในขณะที่มาตรฐานการหักลดหย่อนจาก หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญไต้หวัน เพิ่มเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน เหรียญไต้หวัน ผู้ที่มีคู่สมรสจาก สองแสนสี่หมื่น เหรียญไต้หวัน เพิ่มเป็น สองแสนสี่หมื่นแปดพัน เหรียญไต้หวัน นอกจากนี้เพื่อลดทอนแรงกดดันจากภาวะต้นทุนสินค้าที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลจึงขยายการลดหย่อนภาษีวัตถุดิบออกไปถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ โดยวัตถุดิบที่ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้า ประกอบด้วย ถั่วเหลือง ข้าวสาลี ข้าวโพด เนื้อวัว เนยแข็ง และนมผงเป็นต้น หวังว่าจะช่วยลดภาระแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นของผู้ประกอบการไปได้บ้าง นอกจากนี้รัฐบาลยังยกเว้นดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อช่วยให้ประชาชนสามารถผ่านพ้นวิกฤตข้าวของแพงปีนี้ไปได้อย่างราบรื่น เจนรีตันตารา ทีมข่าวไทยภาคภาษาไทยรายงาน